พดีต้องมาก่อนค่ะ
เล็กหญิงเล็กชายจะมานำเสนอนะ คือจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเรานำเสนอไปว่าเอาเมล็ดลำไยเนี่ยมาทำยา
ค่ะ
แก้ปวดข้อปวดเข่า ปรากฏว่าคนใกล้ตัวและคนที่เอาไปใช้เนี่ย ได้ผลดีมากๆเลย
ค่ะ
ได้มีการ message มาบอกแคปมาบอกเยอะแยะหมด
ค่ะ ใช้แล้วได้ผลจริงๆค่ะ
คือเมล็ดลำไยหลังจากกินเนื้อเขาแล้วเนี่ยเนื้อเขาก็มีประโยชน์เยอะนะ
ค่ะ
เมล็ดเนี่ยอย่าทิ้งหลายท่านไม่ทราบเลยนะว่าเป็นยาสุดวิเศษเลยยาเคมียังสู้ไม่ได้นะเพราะเขาไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
สรรพคุณเขาคือเขาจะมีสารรองกานอยซึ่งเป็นที่ยอมรับของวงการแพทย์เภสัชต่างๆตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วนะฮะ
ค่ะ
แก้ปวดข้อปวดเข่าเข่าเสื่อม รอง ปวดกระดูกโรคเกาต์ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อขึ้นเขาลงห้วยหรือออกกำลังกายหนักๆเนี่ยปวดเส้นปวดเอ็นเนี่ยใช้ได้เกือบหมดเลย
รูมาตอย ค่ะ ค่ะคนที่นั่งสมาธิแล้วคือปวดเข่าปวดข้อกระดูกดังก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปวดเข่า ใช้ดีเลยฮะแล้วก็ป้องกันกระดูกเข่าอ่อนกระดูกอ่อนของเสื่อมของข้อเข่าด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้วิธีทำอย่างไรเดี๋ยวจะบอกกัน
ค่ะ เราก็ใช้ เมล็ดของเขานะคะถ้าใช้เหล้านะคะขวดใหญ่ก็ใช้100 เม็ดแต่ถ้าขวดเล็กใช้50 เม็ดตำแค่พอแตกนะคะ
ล้างให้สะอาดตากแดดให้แห้งก่อนนะล้างให้สะอาดตากแดดให้แห้ง
ทีนี้ ค่ะเราก็มาตำกัน
ตำพอแตกไม่ต้องละเอียดยิบนะพอแตก
ค่ะ
เปลี่ยนแผนหน่อยไม่ไหวกระเด็นแล้วกันเวลาตำมันกระเด็น
<laughs> อ๋ออย่างนี้ง่ายกว่า
ทุบเลยฮะเนี่ยอย่างนี้นะง่ายเลย
ใส่ถุงแล้วทุบ
ใส่ถุงแล้วทุบฮะเพียงแต่ให้มันแตก
อ่า
ไม่ต้องแหลกนะอ้าวนี่ใช้ได้แล้วเนี่ยแตกเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ขวดโหล
ปึ๊บ ใส่ขวดโหลเลยเพื่อดอง
เดี๋ยวนะคะ นิดหนึ่ง
เวลาใช้เราก็จะกรองหรือไม่กรองก็ได้มาทา
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวค่ะ
ดองประมาณสัก
โอ้ย
อาทิตย์นึงขึ้นไปอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้ายิ่งนานยิ่งดีนะเดือน2เดือน3เดือนได้หมดนะ
อืม
ไม่เป็นไรประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราลวกไปเอง
ค่ะ เสร็จแล้วก็เท
เทเหล้าลงไปเลยนะฮะ
ทำง่ายมากเลยนะคะไม่ยุ่งยากค่ะ
ง่ายฮะ แล้วได้ผลดีด้วยเป็นสมุนไพรที่ปลอด จากสารเคมี
ค่ะ
เนี่ยผมซื้อมาเยอะเลยทั้งทำทั้งแจกทั้งกินเองอะไรเองเนี่ยซื้อมาเยอะแยะเลย
นี่เราดองไว้แล้วนะคะทีนี้พี่เล็กดองกี่วันคะเราดองกี่วัน
ดองอาทิตย์หนึ่งถึงเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นไปอาทิตย์นึงขึ้นไปอ่ะแต่ยิ่งนานยิ่งดีอย่างที่บอก
อืม
นะฮะทั้งกินทั้งทาแต่อันนี้ห้ามกินนะผมหมายถึง
อืม
ลูกอ่ะกิน
คือใช้ทานะคะ
ทาอย่างเดียวทาภายนอกอย่างเดียวนะ
ค่ะ
โรคเกาต์ปวดข้อปวดเข่ากระดูกเสื่อมบำรุงกระดูกอ่อน
ค่ะ
ป้องกันกระดูกอ่อนเสื่อมนะฮะ
ค่ะไปทำกันดูนะคะ
ดีมากๆเลยครับ